อยู่ตรงนี้เอาใจเธอทุกทาง หากอ้างว้างเหงาใจเธอได้รู้ ฉันจะมาอยู่เคียงข้างคอยคู่ อยากเฝ้าดูแลกันไม่ห่างหาย เลือนยุงรินหรือไรไม่ให้ตอบ จะไม่ยอมให้ใครมาวุ่นวาย ทุ่มเทใจด้วยรักไม่เสื่อมคลายเธออยากได้อะไรขอให้ บอกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ขอเธอขอมาขอมาได้ เลยไม่เคยจะเขียนตัด ขอกระต่ายขอใจ เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ ลา น้ำตาตกใน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะ ช่างใจร้ายทำกันได้ลงคอ เอ่ยคำขอคำนี้รับไม่ไหว คิดไปเองว่าเธอคือคู่ใจ ทำได้ไงปล่อยฉันฝันไป เดียว ขอเธอขอมาขอมาได้ เลยขอบคุณครับไม่เคยจะเขียนตัด ขอกระต่ายขอใจ เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ ลา น้ำตาตกในสุดท้ายรับใครร้องได้ร้องพร้อมกันฮะขอเธอขอมาขอมา สุดยอดขอกระต่ายขอใจ เธอไม่ต้องรอ แต่เธอมาขอ ลา น้ำตาตกใน แต่เธอมาขอ ลา น้ำตา ตกใน ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีทุกท่านชาวจังหวัดระยองทุกคนนะครับ ไหนด้านหน้าเวทีนี่รู้จักไหมครับ รู้จักไหมครับคนนี้ใครฮะ ลีโอ อิสเลสโอ้โหแสดงว่าดูลิเกมานี่คนนี้นะฮะสวัสดีทางด้านหลังด้วยครับสวัสดีครับทางด้านหลังฝั่งแม่ค้านะครับสวัสดีทางด้านหลังคนดูที่นั่งตรงกลางนะฮะแล้วก็ ใครที่ทานอาหารอยู่สวัสดีครับ ทานให้อร่อยนะครับเผื่อทุกคนทางนี้ด้วยนะฮะ นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ครับผมน้องลีโอนะครับผมศิลปินจากค่าย YoongkaoRecord นะครับวันนี้มามอบความสุขให้กับทุกคนนะฮะเพลงเมื่อกี้ที่จบไปมีชื่อเพลงว่า ขอลานะครับใครที่ยังไม่รู้จักยังไม่เคยฟังก็สามารถเข้าไปฟังได้นะครับใน YouTube YoongkaoRecord ครับขอลาน้องลีโออาทิตย์ครับผม อุ้ยขอบคุณมากๆครับคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะฮะ มาที่นี่เป็นหนที่2ครับก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นเช่นเคยครับมาถึงก็ได้จับไม้จับมือกันสวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูทางออนไลน์นะครับทุกช่องทางไลฟ์ทุกมือถือเลยนะฮะ ว่าไงฮะเมื่อกี้ อ๋อไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อ่ะฟังเพลงต่อไปกันเลยครับเพลงนี้ครับมาฟังเพลงช้าๆสักบทเพลงแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ เมาไหมครับวันนี้เมาไม่เมาครับผมตอนนี้ยังไม่เมาฮะ ขอบคุณครับ ครับ เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้าม ดวงใจ ให้ไป จากฉัน ศรพระรามมาเพลงนี้ฮะ ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดช ที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่น หนัก คือคำว่ารักที่มา จากใจ โอบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเตือนเนย คนฟัง รักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ศรพระรามปากกลางใจพลันนะจงเมตตา โอบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรา กลางใจ แค่พูดเอื้อนเอ่ย คนไทย รักใคร อยู่บนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ศรพระรามปากกลางใจพลันนะจงเมตตาร้องพร้อมกันครับเปรียบตัวข้านี้ ไปจากชาสุดยอดฮะ แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ศรพระรามปากกลางใจพลันนะจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะ เป็นไงฮะถูกใจกันไหมครับ ถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยเลย โอ้โห เชื่อแล้วครับว่าถูกใจฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับเจ๊กระบี่ฝากมาให้ขอบคุณครับ ขอบคุณ เจอกันวันที่2 พฤศจิกายนนะฮะขอบคุณครับ เอาเลือดไหมคุณแม่ถามอะไรอย่างนี้แม่นะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยครับ นะฮะ เพลงที่จบไปเมื่อครู่ครับเป็นเพลงของพี่แบงค์นะครับศรรามนะครับผมศรพระรามฮะ อ่ะเพลงต่อไปครับเดี๋ยวฝากไว้เป็นย้อนยุคมาหน่อยแล้วครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องทันเพลงนี้แน่นอนฮะ มาครับ ขอบคุณครับดอกกุหลาบน่ารักมาก มา ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลา เจอกันมา2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ทักเป็นพี่สาวก็ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ร้องกันนะทุกคนเอาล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 า ลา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  ลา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  ลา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  ใครได้ยินอยู่ยอมกันฮะ เจอกันมา2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ทักเป็นพี่สาวบ่ได้เอาเป็นแฟนพี่ก็ ผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ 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 บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะลาลาลา ลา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  ลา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 
ฝากแม่ๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เพราะแม่ๆบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าลูก
ขอบคุณสำหรับมาลัยมากครับขอบคุณครับ
ขึ้นร้องแล้วนะคะแม่
น่ารักมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กันทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
วันนี้ทุกคนมี ว่าไงฮะ
กดไลค์กดแชร์นะคะแม
เร็ว่จ๋าไหนเอ่ยเสียงอยู่ไหนฮะ
สามารถมอบดาวให้ลูกชายได้นะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้ลูกชายนะคะมอบดาวให้ลูกชายได้นะคะ
อะอะไรครับคุณแม่มีอะไรฮะ
แม่
ยังไงครับคุณแม่ คุณแม่ชนิดาภาขอเพลง โอ้ท่อนละ500คุณแม่คุ้มจังเลยอ่ะ คุณแม่ วันนี้ไม่เอาท่อนฮุกด้วย ขวามือบ้างลูก ขอบคุณครับ ตัวเล็กน่ารักมากขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ น่ารักมากอาถ่ายรูปนะ 1 2 3